แต่ว่า มันจะหายดีหมดเปล่านะ
ครับผม
ผมกลัวเขาแบบเป็นใหม่
อืม
สมมติเขา ไม่หายก็ ผมก็จะเดินทางมาอีกรอบหนึ่งจะขอเขา
ครับผม
ไปรักษาที่บ้านผมนะ
ครับ
บ้านเมืองผม
ต้องต้องคอยดูอาการอีกทีหนึงนะ พี่ผม แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ไปเข้าใกล้เขาดีกว่านะเดี๋ยวเราติดเชื้อเขาอีก
ใช่ แล้ว พี่มาพี่เชนมาเจอที่นี่เหรอ
ใช่ครับเจอที่นี่ อาจารย์ดูไล่ผมฟังว่าไอ้ก่อนอ่ะเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาหนีพม่ามา
อืม
แล้วเขามาหลบที่ลาดกะเหรี่ยงเนี่ยดูดิครับ
เขาแบบ โมโหแบบไม่รู้นะ
ใช่ครับ พี่ผมออกมาก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของเราครับพี่ผม ดูแล้วท่าไม่ดีเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ดูแล้วเขาน่าสงสารเนาะ
ใช่ วันนี้พี่เชนเราเดินทางกลับกันดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยว เราค่อยมาอีก เดี๋ยวเขาพ่น
น้ำลายเดือดน้ำลายตัวเราอีก
น้ำลายเขาออกนะ
พี่เอฟ ซีทุกคนวันนี้ผมมาหา
ครับผม
เด็กแคนะ มนุษย์เด็กแคนะวันนี้ผมก็มากับ พี่เชนนะพี่ทุกคน
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ผมมาหาเด็กแคนะครับซึ่งเด็กแคเนี่ยตอนนี้ ผมได้ดูคลิปอาจารย์ดูดูคอมเมนต์จากอาจารย์ดูนะว่าพี่พี เอฟ ซี ทุกคนบอกว่าให้จัดการเด็กแคเด็ดขาดนะวันนี้ผมเลยชวนพี่พรมเพื่อจะมารักษาตัวเด็กแคนะครับหลังจากที่อาจารย์ดูลงคลิปไปแล้วพี่พี
ใช่
เอฟ ซี ทุกคนบอกว่าเด็กแคเนี่ยเป็น
เป็นโรค
เป็นโรคแล้วก็ทำให้ชาวบ้านติดเชื้อเนี่ยผมเลยพาท่านชายเอ้ย พี่นะครับพาพี่ผมมาครับเพื่อจะมารักษาเด็กแคนะครับผมไม่รู้ว่าเด็กแคเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ มีอยู่ไหนอยู่อยู่พี่เชน
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งทางกะเหรี่ยงนะฝั่งนี้กะเหรี่ยงแล้วฝั่งนู้นมันเป็นฝั่งพม่านะเพราะ
อ๋อ
ตามจริงอ่ะพี่กับเอ้ยผมกับอาจารย์ดูอ่ะจะไล่เด็กแค่กลับไปฝั่งพม่าแต่ตอนนี้เด็กแค่เหมือนกับว่ามันดื้อมันไม่อยากจะไปอ่ะ
มันดื้ออ๋อ
และทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนด้วยอ่ะ
เหมือนเหมือนเขา อยากมีเพื่อนเปล่า
เขาไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนมากเลยเพราะติดเชื้อจากเด็กแค่เด็กแค่เข้าไปกัด
อืมเขาเป็นโรคแน่เลย
ใช่ ก็อยากให้พี่พรมมารักษาตัวเด็กแค่เพื่อจะ
ไม่
แบบเข้ามาหาชาวบ้านได้คุยกับชาวบ้านได้ไงเพราะดูอาการเด็กแค่แล้วน่าสงสารมากเลยพี่พรมจริงๆ
อืมผมก็อยากเจอนะ
ครับผม
วันนี้เราไม่เสียเวลาเราไปกันเลย
ไปดีกว่าครับ
พี่เชนเด็กแคทคนนั้นมาอยู่ตรงไหนเหรอ
พอที่พี่ที่ผมมากับอาจารย์ดูใช่ไหมเด็กแค้นเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้เลยพี่พรมพอเด็กแค้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะอาศัยอยู่บริเวณนี้เพราะอีกฝั่งหนึ่งของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าติดชายแดนไทยของเรานะฝั่งเนี้ยมันยังเป็นรัฐกะเหรี่ยงอยู่ไงแต่ฝั่งนู้นมันเป็นของพม่าหมดเลยครับพี่พรม
อืม อืมวันนี้ผมก็ มันเดินทางมารักษานะ
ครับ
ที่ พี่เชนเล่าให้ผมฟังว่าเขาเป็นโรคนะผมก็ไม่รู้ว่ารักษาเขาได้ไหมนะไม่รู้ว่าผมจะเจอเขาไหมวันนี้
ครับ ครับ
ไปเรา
ไปแล้วครับพี่ผม
ไปหาเขาดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตเดินตามหาพี่พี่แค่ก่อนนะพี่แค่ แค่
ผมดูคลิปแล้วเขาน่าสงสารมากนะ
ใช่ทำตัวน่าสงสารมากเลย ผมอยากจะรักษาตัวเขานะพี่ผมแต่อาจารย์ดูบอกว่าอย่าเข้าใกล้มันเลยเหมือนกับว่ามันมัน มันจะรอบกัดเราอะ
อืม
ถ้ามันกัดมือเราปุ๊บอะเราจะติดเชื้อทันทีเลยนะพี่ผม
เลยใช่ไหม
มันก็น่าสงสารนะดูท่าทางมันเหมือนกับว่ามันเป็นเด็กแค่มันเดินน่าสงสารมากเลย แล้วมันมันฟังไทยไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยฟังกะเหรี่ยงก็ไม่รู้เรื่องผมถามเขาแล้วนะพี่ผม
แล้วเขาเป็นคนยังไงเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์ดู ที่อาจารย์ดูพาผมมานี่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนฝั่งทางนู้นอะแล้วเขามาหลบหนีหนีหนีมาอยู่ฝั่งทางเนี้ยฝั่งรัฐกะเหรี่ยงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเราพยายามไล่เขาให้กลับไปฝั่งพม่าแต่เขาไม่ยอมกลับไงและตอนเนี้ยชาวบ้านน่ะติดเชื้อหลังจากที่พี่แค่กัดมือเขาอะแล้วตอนเนี้ยชาวบ้านอะเขาออกไปทำกับคู่กับเขาเนี่ยตอนเนี้ยแผลเขาอะเหมือนเหมือนกับว่าทำกับคู่เขาแล้วแผล
อืม
แผลมันติดน้ำลงมาโดนกับข้าวเขาแล้วตอนเนี้ยเรากินปุ๊บมันก็แพร่ผ่านไปเรื่อยไง
แล้วเราเดินมาก็นานอยู่นะ
ใช่ครับ
ไม่เจอเขานะไม่รู้ว่า
ไม่เจอเลย
มนุษย์แท้
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว พี่ผมเหมือนผมจะได้ยินเสียงพี่แค่นะ
ใช่เหรอ
ใช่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 
ใช่พี่เชน
นั่นเสียงอยู่ข้างหลังพี่พี่ผม
ไหนสิ ไหนพี่ผมผม
ผมเขาอยู่ข้างล่างมามาฟังที่พี่ผมระวังตัวนะไอเด็กแค่คนนี้อันตรายมากเลยนะ ระวังตัวนะพี่ผม ระวังนะนี่นี่นี่พี่ผมระวังระวังระวัง
ไหนพี่เชน
นี่ครับนี่ครับพี่ผมนี่นี่นี่ไอเด็กแค่คนนี้แหละผมเจอไหมใช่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 คนนี้แหละเด็กแค่พี่ผมจะไปใกล้ๆนะไอเด็กแค่คนนี้มันอันตรายมากเลย
เฮ้ย ไหนพี่เชน
ผมมาวันนั้นอะกายจันดุอะมันจะเข้ามาทำร้ายผมใช่ไหมผมเลยเอาหนังติ๊กเข้าไปยิงมันเลยไง
อืม
ดูแล้วน่าสงสารพี่ผมเจอไหม
ใช่ ผมก็ยาวมากเลยนะ
ใช่ครับ
พี่เชน
แล้วเราจะทำไงเนี่ยพี่ผม
วันนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวข้าทำพิธีก่อนนะ
ครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่พี เอฟ ซีทุกคน
จะรักษาเขานะ
เดี๋ยวตอนนี้ พี่ผมจะ ใช้ทำพิธีนี่น้ำน้ำน้ำมนต์ใช่ไหมพี่ผมจะทำพิธี
ใช่ทำมนต์จากบ้านข้า
ได้ได้ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปใกล้ๆดีกว่านะระวังนะระวังนะพี่ผม
เขา เขาเดินมานี่พี่
ใช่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  มันอันตรายนะมันจะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่ผมทำพิธีเลยครับเดี๋ยวผมจะขอดู
ข้ามาดี ข้ามามาช่วยเจ้านะ
เด็กแท้ ใจเย็นๆนะ พี่ผมเข้ามาช่วย อย่าทำร้ายพี่ผมนะ ตอนนี้ก็ เด็กแค่กลัวพี่ผมแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกมัน มานี่เถอะ ข้ามาช่วยเจ้านะ จะหนีไปไหน
เขาไม่ยอมรักษาตัวเลยพี่พรม
มานี่สิ เองไม่ต้องกลัวหรอก พี่เชนเขากลัว
ใช่ครับพี่พรมเขากลัวมากเลยพี่พรม
นะ
มีอย่างเดียวคือทางเดียวคือพี่พรมต้องเอาน้ำไปให้เขาแต่พี่พรมต้องระวังตัวนะ นะครับ เพื่อจะรักษาตัวของเด็กแค่นะเดี๋ยวตอนนี้พี่พรมพี่พรมพร้อมยังครับ
พร้อม
ผมเดี๋ยวเราไปใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้พี่พี่พี่พรมเอาน้ำมนต์ไปให้เด็กแค่กินกันนะครับเขากลัว
ข้าได้ข่าวว่าเอง กัดชาวบ้านไม่ใช่หรอ เองไม่ต้องกลัวหรอก
ระวังนะพี่พรม
เหมือน
ใช่ใช่
กลัวข้าด้วยนะ
ใช่ครับ
เชน เดี๋ยวข้าเอาน้ำมนต์ไปไว้นะไปไว้
ไปไว้ใกล้ๆแต่อย่าวะอย่า ไปครับพี่พรม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมใช้พี่พรมเอาน้ำมนต์ไปที่พี่พรมทำไว้นะเดี๋ยว
ข้าก็มาช่วยเจ้านะถ้าข้าได้ข่าวว่า ทำร้ายคนมากมายแล้วนะ แล้วติดเชื้อ เองไม่ต้องร้องข้ามาช่วยเจ้า แล้วเจ้าหายแล้วเองก็อยู่กับ คนทั่วไปได้นะ อืม เขาร้องไห้นะพี่เชน
ใช่เขาน่าสงสารนะผมน่าสงสารมากเลยผมเลยอยากจะให้พี่พรมเนี่ยรักษาเขาไว้เพื่อจะเขาเขาจะได้เป็นคนปกติเหมือนเราไงพี่พรม ชีวิตเขาเหมือนกันน่าสงสารมากไม่รู้ว่าเขามีพ่อมีแม่หรือเปล่า
ใช่
พ่อแม่เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเราไม่รู้ไง
ข้าเห็นในคลิปข้าก็น่าสงสารมากนะ
ครับผม
ข้า
พี่พรมแล้วเอาน้ำมนต์ไปให้เขาลองดูที่ลมพรมก่อน
ได้ เองไม่ต้องกลัวนะ ข้ามาช่วยเจ้า
พี่ผมลองมาพี่ผม
เขาเหมือนร้อนนะ
ใช่ใช่ใช่ออกมาก่อนครับ เราอย่าไปไว้ใจมันมาก เราต้องดูอาการมันสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวเอางี้พี่ผมแท็กพี่ผมไปนั่งคุยเขาก็ได้แต่อยู่ห่างๆนะคุยกล่อมเขาไม่ไม่อยากให้เขาไปทำร้ายชาวบ้านอีกนะไงพี่ผมอาจจะคุยกับเขาได้ไงแต่พวกผมคุยแล้วเหมือนกับไม่ไม่ฟังพวกผมเลยครับ อย่าไปอยู่ใกล้นะพี่ผม
เหมือนเขาร้อนนะ
ครับ
ข้าจะช่วยเจ้า เองไม่ต้องกลัวหรอก ข้ามาดี เดี๋ยว เจ้าหายเจ้าก็อยู่กับชาวบ้านทั่วไปได้นะ
ครับ พี่ผมระวังนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก เจ้ามากินน้ำข้าเถอะ
พี่ผมออกมาอย่าไปอยู่ใกล้เขา
กินเลยไม่ต้องกลัวหรอก ข้ามาให้เจ้านะ เขา
เขาเป็นอะไรบ้างครับพี่พรม
เขาเอาพิษ เอาเชื้อจากเขาเชื้อของเขาออกแล้วนะ
อืม ครับ
เช่น
ครับผม
จากในปาก ต่อไปเขาก็ ปกตินะ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะให้ดีหมดเปล่านะ
ครับผม
ผมกลัวเขาเป็นใหม่
อืม
สมมติเขา ไม่หายก็ ผมก็จะเดินทางมาอีกรอบหนึ่งจะขอเขา
ครับผม
ไปรักษาที่บ้านผมนะ
ครับ
บ้านเมืองผม
ต้องต้องคอยดูอาการอีกทีนึงนะ พี่ผม แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ไปเข้าใกล้เขาดีกว่านะเดี๋ยวเราติดเชื้อเขาอีก
ใช่ แล้ว พี่มาพี่เชนมาเจอที่นี่เหรอ
ใช่ครับเจอที่นี่ อาจารย์ดูไล่ผมฟังว่าไอ้ก่อนอ่ะเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาหนีพม่ามา
อืม
แล้วเขามาหลบที่ลาดกะเหรี่ยงเนี่ยดูดิครับ
เขาแบบ โมโหมาไม่รู้นะ
ใช่ครับ พี่ผมออกมาก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของเราครับพี่ผม ดูแล้วท่าไม่ดีเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ดูแล้วเขาน่าสงสารเนาะ
ใช่ วันนี้พี่เชนเราเดินทางกลับกันดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยว เราค่อยมาอีก เดี๋ยวเขาพ่น
น้ำลายเดือดน้ำลายตัวเราอีก
น้ำลายเขาออกอยู่นะ
ครับผม
พี่กินน้ำผมว่า
ครับ เดี๋ยวเอางี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมกับพี่ผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะพี่พี่
ใช่
เดี๋ยวพี่ผมขอปิดกล้องเลยครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ช่องพี่เชนนะพี่ทุกคน
ครับผมเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี คนเดี๋ยวผมกับพี่ผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะเพราะพวกผมต้องเดินทางกลับอีกยาวไกลมากเลยเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้วนะยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ไกลมากพี่ทุกคน สวัสดีครับพี่ทุกคน